เขาก็จะได้มาตรวจสอบ คุณบุปผาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอม
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ติดต่อยากจังเลย
ติดแล้ว
ไม่รับสายเลย
โทรเข้ามา
ตั้งแต่วานนี้แล้ว
ตกลงจะมาบ่นผมหรือจะปรึกษาเรื่องอะไรล่ะเนี่ย
ปรึกษานิดนึงอ่ะ
<laughs> ครับ
รบกวนว่าดิฉันเนี่ย โอนที่ของแฟน แต่แฟนกับฉันเนี่ย จดสมรสไปแล้ว แล้วก็
ป้าบุปผา
ขา
ป้าปิดโทรทัศน์เสียก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ปิดเสียงเสียก่อนนะเปิดจอไว้นะปิดเสียงจะได้ไม่สะท้อนกลับอ้าวเป็นที่ดินของแฟนเหรอ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยว ค่ะ
เป็นที่ดินสามี
แล้วก็ ใช่ แล้วดิฉันก็จดทะเบียนสมรสกับเขาถูกต้อง
ครับ
ปิดประตูดิ ไม่ดังไม่ดังเลย ฮัลโหล
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ บ้านน่ะยกให้เขาไปแล้ว100 ตาราง200 ตารางวา ทั้งที่ทั้งบ้าน ยกให้ลูกชายคนเล็ก แล้วลูกชายคนเล็กก็มีพี่สาว
ป้าครับป้าไม่เล่าไปอย่างนั้นนะไปยืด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 ไปไม่รู้จะไปทางไหนป้าจะถามเรื่องอะไรเนี่ยถามว่าไง
เขา นะ ถามเรื่องนี่แหละที่เล่าเนี่ย ว่าบ้านน่ะ กะที่อ่ะยกให้ลูกชายไปแล้ว
ครับ
แล้วก็
โอนไปแล้วโอนไปแล้ว
ค่ะ โอนแล้ว
ครับ
แล้วก็ ลูกสาวเนี่ยอยู่ตั้งแต่เกิดบ้านเนี้ย
ครับ
แล้วก็กหลานสองคน ก็ ดิฉันจะทำหนังสือตั้งหาก สองคนสามีภรรยา
ว่า ครับ
ถามคุณถนอมว่า ให้เขาอยู่ตลอดไปแล้วหนังสือแผ่นเนี้ย ให้ลูกชายดู แล้วคือว่าลูกชายพูดเนี่ยฉันไม่เชื่อ ว่าเขาจะให้พี่สาวเขาอยู่ ก็เดี๋ยวดิฉันตายไป กับแฟน
พี่สาวเป็นสาวโสดเหรอ
มีลูกสองคนนะ
พี่สาวมีลูกแล้วทำไมไม่แบ่งให้พี่ลูกสาวไปด้วยอ่ะ
แบ่งแล้วแบ่งคนละอย่างละอย่างแบ่งหมด
แบ่งแล้วมีป้ามีลูกกี่คน
หก
แล้วแบ่งให้ลูกกันไปหมดแล้ว
แบ่งแต่ละคนแต่ละอย่างไปแล้วค่ะ
แบ่งจบแล้วแล้วมาห่วงเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ห่วงเรื่องอะไร
ห่วงเรื่องบ้าน
บ้านใคร
บ้านดิฉันนี่แหละอยู่เนี่ย
บ้านที่อยู่สุดท้ายใช่ไหมแปลงสุดท้ายคือบ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นชื่อใครอยู่ตอนนี้ครับ
เป็นชื่อลูกชายคนเล็กให้ลูกชายคนเล็กแล้ว
บ้านที่อยู่เป็นชื่อลูกชายคนเล็กนี่โอนโฉนดที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ให้ลูกชายคนเล็กแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอนเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้
ค่ะแต่ลูกสาวได้อยู่ตั้งแต่เกิด
แต่ลูกสาวก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ทีนี้บอกว่าพ่อแม่ตายไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยว ลูกสาวซึ่งอยู่บ้านลูกบ้านนี้ซึ่งพ่อแม่ยกให้กับลูกชายคนเล็กไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอนาคตข้างหน้าพ่อแม่ตายไปแล้วพี่สาวก็จะอยู่ไม่ได้
ใช่
ทำยังไงถึงจะให้เขาได้อยู่ได้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ขออาศัยอยู่เถอะ
แล้วลูกชายว่าไงอ่ะลูกชายว่าไงอ่ะ
ไม่ได้พูดกับเขาอ่ะเขาโกหกมันไม่เชื่อคนมีลิ้น
อ้าวไม่เชื่อคนมีลิ้น
ลิ้นนี่มันหลอกได้
อืม ป้าครับ
คือว่ามันก็บอกต่อหน้าเราอ่ะ
ป้า ป้า ป้าครับ
ค่ะ
ป้ายกให้ลูกชายไปแล้ว แล้วทำไมลูกสาวคนนี้ก็ได้ที่ดินของป้าไปแล้วด้วยใช่ไหม
เขาได้ห้องไม่มีที่ดิน ได้ห้องไปห้องเดียว
เอาได้ห้อง ห้องนั้นอยู่ในที่ของใคร
ที่ของเรา ที่ของสามี
เอา เอาแล้วมันก็ต้องได้ไปทั้งดินและทั้งห้องไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เออ แล้วยังจะให้ลูกสาวเนี่ยอยู่ในบ้านในกรรมสิทธิ์ของลูกชายใช่ไหม
ค่ะ
อ่าทีนี้ปัญหาว่า คุณป้าเนี่ยโอนให้ลูกชายไปแล้ว
ค่ะ
นี่พอโอนให้ลูกชายไปแล้วเนี่ยตอนนี้แม่ยังอยู่ไม่มีปัญหาแต่แม่ตายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกชายกับลูกสาวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะให้ลูกสาวออกไปลูกสาวก็จะไม่มีที่อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จึงอยากจะให้ทำเป็นเอกสารบอกว่าจะให้ลูกสาวนี่ได้อยู่ตรงนี้ต่อไป
หลานสองคน
กับหลานอยู่จนกระทั่งไหนอะถึงไหนอะจนกระทั่งสิ้นชีวิตเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะบ้านมัน
ทีนี้ลูกชาย ทีนี้ป้าครับ
คนละห้องละห้อง
ทีนี้ลูกชายยอมไหมอะ
ยังไม่ได้พูดกับเขา พูดกับเขาก็พูดกับเราก็ต่อหน้าเขาก็เออ
มันเป็นห้องเดียวกันหรือมันคนละห้องคนละห้อง
คนละบ้านคนละที่กันเลย
เอาแล้วทำไม ไม่ให้เขาโอนกรรมสิทธิ์กันไปเลยล่ะครับ
ไม่ได้อะที่มันน้อย และโอนคนหนึ่งอีกคนก็ต้องโอนหมดอีก5 คน เนี่ยมัน
จริงๆนะป้าน่ะควรจะต้องทำก่อนที่จะโอนให้ลูกชาย
ค่ะ
พอไม่ทำก่อนนี่โอนไปแล้วมันกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกชายโดยชอบไปแล้ว วันดีคืนดีตอนนี้เขาว่าอืออืออือกับแม่แหละแต่พอแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยลูกชายอาจจะไล่พี่สาวออกใช่ไหมน้องชาย
ค่ะ ใช่ใช่
แม่ก็เลยอยากให้ลูกชายทำเป็นหนังสือบอกว่าให้เขาอยู่ได้ไปตลอดเพราะฉะนั้นถ้าแม่คุยกับลูกชายได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่คุยกับลูกชายได้และลูกชายก็บอกนั่นพี่สาวจะไปจดสิทธิ์เอาไว้ นะครับว่าให้พี่สาวเนี่ยอยู่ในที่ตรงบ้านหลังนี้ห้องนี้แปลงนี้ไปได้ตลอดชีวิตเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันยากเหมือนกันนะจะจดยังไงเพราะว่าพี่มันไม่เหมือนแม่ไงพ่อแม่อายุมากแล้วก็จะรู้ว่ามัน
เออ
ไม่ยืดไม่ยาว
คือว่าดิฉันจะถามว่าดิฉันจะทำหนังสือขึ้นมาว่าเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะดี
ทำไม่ได้แล้วครับทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้วครับแม่โอนให้เขาไปแล้วอะครับ
ก็อันนี้คำสั่ง ของพ่อแม่
แม่โอนสิทธิ์ขาด
ขอให้พี่สาวอยู่
แม่โอนสิทธิ์ขาดไปแล้วอะครับแม่ต้องทำก่อนที่จะโอนนะครับ ถ้าแม่ทำตอนก่อนโอนเนี่ยครับบอกว่ายกที่ดินฉบับนี้นะครับที่ดินแปลงนี้พร้อมห้องนี้ให้กับนายคนนี้แต่ว่าจดสิทธิเก็บกินไว้กับพี่สาวอย่างเงี้ยได้
ทำ
แต่นี้ไม่ได้จดไว้โอนเข้าไปแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกชายโดยสิ้นเชิงสมบูรณ์แบบไปแล้วเราจะแม่จะไปเอาคืนมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว นะครับวันนี้ก็จะรับปากแม่ตายไปปั๊บก็ไล่พี่สาวออกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เมียเขาก็ไม่ถูกกัน
เอาอย่างนี่ไงเห็นไหมเล่ามันถึงมีเรื่องไง
เห็นมันเขาเชื่อเมีย
ป้าอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
กรุงเทพ
อยู่เขตไหนอะครับ
บางรัก
บางรักบางรักศาลอะไรอะไอ
ฟังคุณถนอมทุกวันเลยเวลามาก็เปิดแล้วถึงเลิก
ป้าคุยต้องคุยกันนะครับเอาลูกเอานี้ทำบันทึกกันเลยก็ได้แต่ไปให้อัยการก็ทำให้ก็ได้เอาลูกชายเอาลูกสาวที่ว่านะครับไปพบอัยการให้อัยการก็ทำบันทึกไว้ให้
ค่ะ
นะทำบันทึกไว้ให้อย่างเงี้ยแต่ว่าพี่น้องก็ต้องรักกันนะถ้าเขาไม่รักกันเดี๋ยวก็ชวนไปก็ไม่ไปอีกอ่ะทำไงได้เขาได้กรรมสิทธิ์แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วลูกสาวก็พูดเรื่อยเลยถ้าแม่ตายแล้วก็ต้องหนูต้องออกจากบ้าน เพราะแม่ทำมาแม่จำไว้นะ
อืม
หนูไม่มีบ้านจะอยู่ แล้วที่มันก็แพงก็ไม่มีเงินไปซื้อ
ครับ
เขาก็บ่นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่สบายใจนอนไม่หลับเลย
กดดันแม่อีกใช่ไหม
แล้วก็พ่อเขาก็พูดไม่ได้เป็นใบ้
อืม อืม
เนี่ยเขาได้แต่เซ็นให้อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ต้องบอกเขาหรอก ดิฉันไม่ต้องพูดมากทำอะไรก็ทำคนเดียวแต่งงานลูกแล้วทำอะไรก็ ทำแล้วเขาก็ ตามเนี่ย
อ่าป้าครับเวลา
แล้วเลี้ยงมาตั้ง6 คน
ป้าครับเวลาไม่พอแล้วล่ะเอาแค่นี้ก่อนแต่ว่าต้องบอกป้านะครับป้าครับบอกป้าว่า
เอา ได้ค่ะ
ป้าโอนให้ลูกชายไปแล้วเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไปแล้วเขาจะให้หรือไม่ให้เป็นกรรมสิทธิ์เป็นสิทธิของเขาแล้วล่ะครับป้า แต่ว่าเพื่อให้ป้าอุ่นใจว่าโอเคป้าลองคุยกับลูกชายดูซิ
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายชื่ออะไรครับลูกชายป้าชื่ออะไร
ชาวพลน่ะ
บอกลูกเอ้ยให้พี่สาวได้อยู่ด้วยนะลูกนะให้แม่ได้อุ่นใจพ่อได้อุ่นใจพ่อแม่ตายไปจะได้รู้ว่าลูกเนี่ยรักกันรักพี่รักน้องรักน้องรักพี่ นะครับลูกชายก็บอกเออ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 แต่พี่สาวนั้นไม่สบายใจหรอกไม่เออด้วยหรอกแม่ก็ไม่วางใจไม่วางใจอยากจะทำอะไรไว้สักฉบับหนึ่งเป็นการยืนยันรับรองว่าถึงจุดหนึ่งปั๊บพ่อแม่ตายไปแล้วลูกกับพี่พี่กับน้องยังจะได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมีเอกสารสักฉบับหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวทีมงานเก็บเรื่องของป้าเดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านอาจารย์ณรงค์แล้วก็ให้อัยการก็ช่วยดูให้นะป้านะ
ค่ะ ได้ขอบพระคุณมาก
แต่เบื้องต้นเนี่ย ไม่มีใครดีเท่ากับแม่จะคุยกับลูกทั้งสองคนนะ
ค่ะ
อืมนะครับสวัสดีนะครับป้า
แต่ต้องทำหนังสือสักระดับหนึ่ง ขอบคุณคุณถนอมมากเลยติดต่อยากจังเลย
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ครับ
ฟังคุณถนอมตลอดเลย
ครับป้า
ตั้งแต่เปิดมาฉันก็ฟังเนี่ย
ครับ
แล้ววานตั้งแต่วานแล้วโอ้ยโทรจนมือจะหัก แล้วนี่ก็นั่งรอตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้เนี่ย
อืม
คุณถนอมขอบคุณมากเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ป้าขอเบอร์โทรศัพท์ป้าหน่อยเบอร์อะไรครับเบอร์ป้า
ถ้าไม่มีมือถือ จะใช้เบอร์
ครับ ครับ
02-235-5609
5609ได้ครับป้าบุปผานะเดี๋ยวผมตามให้นะป้านะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับอืม
ครับป้าครับ
ครับ